โรเรโรโรเรสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนสบายดีกันเนาะโอ้สบายดีค่ะวันนี้ก็ ใส่ชุดหมีวันนี้เดี๋ยวมันหนาวมันหนาวใช่ไหมมันหนาวมากแต่ว่า โอจะไปบ้านเพื่อนโอก็เลยจะทำ เส้นใหญ่ไว้นะคะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวโออยากกิน เย็นตาโฟทีนี้เราอยู่อังกฤษมันไม่มีขายใช่ปะก็เลยต้องทำเองแต่ว่าโอยังไม่อยากแต่งตัวเดี๋ยวโอออกไปข้างนอกก็เลยใส่ชุดนี้ก่อนมันอุ่นดีไม่ว่ากันเนาะโอเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะเพื่อนๆว่าในการทำเส้นใหญ่นั้นมีอะไรบ้างก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ก็จะมี แป้งมันนะจ๊ะ มีส่วนผสมแบบว่าไม่เยอะจ้ะง่ายแล้วก็ มีแป้งข้าวเจ้านะคะแล้วก็มีน้ำมันมีน้ำเปล่าเดี๋ยวเรามาทำกันเลยเนาะว่าทำยังไงก่อนอื่นนะคะโอก็จะใส่ แป้งข้าวเจ้านะคะในสูตรเขาบอกว่า1ถ้วยตวงเดี๋ยวโอจะตวงเลยนี่1ถ้วยตวงใช่ป่ะโอก็จะใส่ ลงไปในถ้วย จากนั้นแป้งมันเขาบอกว่าแป้งมันใส่1/3ถ้วยตวง แล้วก็มีน้ำเปล่าใส่1/2ถ้วยตวงไปรอบพี่น้องแล้วเราก็ เดี๋ยวโอจะทำการ นวดแป้งก่อนนะคะ โอ้ย อยู่เมืองนอกใช่ไหม อยากกินอะไรเราก็ต้องสรรหาวิธีการทำเอง เพราะว่ามันไม่มีตลาดแบบบ้านเราขาย ไอ้ที่จริงไอ้ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เนี่ยมันมีขายอยู่ร้านเอเชียร้านจีนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เส้นมันจะเล็กเล็กแบบเส้นเท่าเนี้ยแต่โอ้อยากกินเส้นเท่าเนี้ยเส้นใหญ่กว่าเฮิม ได้เข้ากันนี้แล้วเดี๋ยวโอจะเติมน้ำอีกหน่อยนึง ในการเติมน้ำนี้ก็ อย่าให้ มันข้นมากไปหรือว่าเหลวจนเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้เวลานึ่งนานจนเกินไป พอใจแล้วเดี๋ยวโอก็จะเอาไปนึ่งนะคะก่อนอื่นนึ่งนั้นเราก็เตรียมซึ้ง ตั้งน้ำร้อนง่ายๆสบายๆโอไม่ทำอะไรที่มันยุ่งยากเพราะโอก็ยุ่งยากไปกว่านี้โอก็ทำไม่เป็นเหมือนกันมันเนี่ยนะคะน้ำมันหน่อยนึงเทลงไป ในถาดหรืออะไรก็ได้ที่แบนๆที่เราจะทำการนึ่งเส้น นี่นะคะ ชุบกระดาษทิชชู่เทมันลงไปแล้วก็ ไม่ให้ไอ แป้งที่เราจะนึ่งเนี่ยมันติดแผ่นในตรงนี้ จากนั้น เราอยากได้เส้นหนาเส้นบางขนาดไหนเราก็ กะเอา ก็จะเทไปในพิมพ์ เราอยากได้เส้นปานกลางไม่หนามาก เดี๋ยวโอก็จะเอาไปนึ่ง นึ่งได้ประมาณนี้ โอเห็นว่าแป้งมันสุกแล้ว เดี๋ยวโอก็จะเอามาแซะ ไว้รวมกันนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ โอนึ่งได้ที่เสร็จแล้วนะคะ โอก็จะแกะให้ดู นี่ก็คือแผ่นแรกนะคะ นี่นะ ก็ได้เส้นใหญ่ เดี๋ยวโอก็จะทำ แปะมันลงไป ทำเหมือนกันเนี่ยค่ะ เป็นชั้นๆชั้นชั้นลงไปนะคะ โอก็ทาน้ำมัน นะคะ หยอดน้ำมันลงไป ต้องใส่น้ำมันเยอะหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวแป้งที่เรานึ่งเนี่ยมันติดกัน เห็นไหมนี่แผ่นสองที่โอนึ่งนะ ลอกออกมา ก็จะได้แบบนี้ เป็นเส้นใหญ่ ทำทับมันลงไปอีก แล้วก็ทาน้ำมัน นี่นะคะเพื่อนๆได้อีกหนึ่งแผ่น เดี๋ยวโอก็จะทำซ้อนกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะหนึ่งแผ่นเสร็จแล้ว นึ่งเสร็จแล้วเราก็มาโปะกันเป็นชั้นๆไว้ แล้วก็โรยน้ำมัน เดี๋ยวมันจะติดกัน เดี๋ยวเราก็จะมาตัดทีเดียวเนาะ ตัดเป็นเส้นๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราได้ชั้นหลายๆชั้นแล้วใช่ป่ะ เยอะๆแล้วเดี๋ยวโอก็จะมาตัดขอบมันก่อน ตัดขอบมันทิ้ง ขอบมันอยากให้สวยกะเอา จะเอาเส้นใหญ่ขนาดไหนก็กะเอา โอจะเอาใหญ่ประมาณ หนึ่ง เราจะตัดเอา อันนี้มันจะหนาหน่อย กะเอาเลยจ้ะ คลิปนี้แบบ เลอะหน้าดู ทิ้งมันไป เห็นป่ะ แล้วเดี๋ยวโอก็จะเอามายี ทีละเส้น เห็นป่ะ นี่ถ้าไปซื้อเขากินนี่ ที่อังกฤษนะ เฉพาะที่อังกฤษนะ แพ็คหนึ่งโอ้โห แพงมากนะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ ได้แล้วนะคะ เส้นใหญ่นี่ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยโรงเรียนเรา โรงเรียนโอนี่นะคะ เส้นใหญ่โอนะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็เอาไปทำผัดซีอิ๊วราดหน้าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ เย็นตาโฟหรือเมนูอื่นๆก็ได้นะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ